เมื่อกี้พยาบาลมีโทรมานะคะ บอกว่าให้ไปรับยาฟาวิข้างล่าง ก็คือเมื่อวานนี้แจ้งเขาไปว่าเราแพ้ฟ้าทะลายโจรเนอะที่ทำให้ปากบวมแล้วก็แสบ วันนี้ก็ยังชาๆยังแสบแบบรอบปากอยู่อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พอแจ้งหมอไปปุ๊บ หมอก็เลยบอกว่าอย่างนั้นให้จ่ายยาฟาวิให้เลย เพราะว่ายังมีอาการอยู่ ก็คือเดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง ไปรับยาเองนะคะ แล้วเดี๋ยวมาบอกว่าเป็นยังไง นี้เดี๋ยวเราลงไปรับยาข้างล่างกันนะคะ ได้แล้ว ก็เป็นจุด วัดความดันแล้วก็วัดออกซิเจนนะคะ ก็คือถึงเวลาทุกคนก็จะต่างคนต่างออกมาตรงจุดนี้วัดแล้วก็ส่งรายงานผลที่ไลน์ให้พยาบาลอีกทีหนึ่ง ลงไปรับยามาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือมันก็จะมี เป็น2ถุง ซองแรกก็คือเขาบอกว่าให้กิน9เม็ด ทุก12ชั่วโมง หน้าตายาก็จะเป็นแบบนี้ มาเป็นแผงแบบนี้นะคะ ส่วนถุงที่2ก็บอกว่าให้ทาน ครั้งละ4เม็ดทุก12ชั่วโมง ตอนแรกก็เอะใจว่าทำไมถึงให้กินยา ฟาวิ หรือว่าเพราะผลเอ็กซเรย์แบบมันมีอะไรเยอะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่พยาบาลเขาบอกว่ายังค่ะยัง ผลเอ็กซเรย์ก็คือรอหมออ่านอีกทีนึง แต่ว่าเพราะว่าเราแพ้ยาฟ้าทะลายโจรอะ และยังมีอาการอยู่ หมอก็เลยบอกว่าอย่างนั้นให้ฟาวิให้เรามาทานเลย แต่เดี๋ยวทานก็ต้องลองสังเกตอาการดูอีกว่าเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวจะคอยมา รายงานเรื่อยๆนะคะ ตัวยาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นแผงแบบกินครั้งละ9เม็ดทุก12ชั่วโมง ส่วนอันนี้ก็คือ กินตามช่องเลยก็คือทุก4เม็ด ครั้งละ4เม็ด ทุก12ชั่วโมง กินต่อเนื่องจนหมด นี่นะคะ แกะออกมาเรียบร้อยหน้าตาสียาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ9เม็ด ทุก12ชั่วโมง เริ่ม